เอาละครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะฮะเดี๋ยววันนี้มาพบกับเกม Dark Day นะผมเป็นเกมมือถือนะฮะ ก็มาดูครับว่าจะเป็นยังไงนะผม <laughs> ตอนนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องนะฮะ ตื่นขึ้นมาเอา ใครช่วยอ่ะ สาวน้อยคนนี้คือใครกัน ตอบให้เร็วหูฉันสีอะไรอ่ะ อะไรสีชมพู ดีมากช้าหน่อยแต่ดี ถ้าคุณเห็นสีนั้นหมายความว่าคุณยังมีชีวิตอยู่ คุณทำดีมากคุณกำลังพูดอยู่กับ ฉันจำอะไรไม่ได้เลยคุณคือใคร มนุษย์กลายพันธุ์ใส่เสื้อคลุมกันหนาว เอาละที่รัก ฉันจะไม่โอ้เธอแล้วหาไม้หรือหาอะไรทักอย่างเราต้องออกจากที่นี่มิฉะนั้น ทั้งสวนสัตว์จะทำงานหลังจากเราเร็วๆนี้ คุณเห็นหนุ่มน่ารักที่อยู่ตรงนั้นไหม โอ้คนนี้นี่เอง ถามเขาว่าหูเขาของเขาสีอะไร ดูจากสภาพแล้วมัน ไม่น่าใช่หนุ่มนะ <laughs> โอเค เอาละเราต้องเดินนะฮะโอ้ บอกเลยว่า เราทำอะไรต่อเนี่ย อ๋อมีมุมมองออโต้เลยนะ เราสามารถเก็บออโต้ได้ เดี๋ยว อย่าตายอย่าตายใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอเคโอ้โห อ๋อแล้วเราไปบวกมันทำไมวะน่ะ โอเค ฮิฮิฮิ เขาสงสัยเขาจะตาบอดสีนะ คุณฟังนะ ได้ยินเสียงอะไรไหม โอ้โห เรื่องสนุก ได้จบลงแล้ว ดีที่ได้พบคุณ เราถูกอาจจะตาบอดได้ หรือว่าบางที จะปีนขึ้นไปข้างบน เข้าไปในหุ่นยนต์ ไม่ให้เราเข้าไปในหุ่นยนต์นะ แป๊บเขาให้ โหเรามีพลังงานให้ใช้ด้วยนะ <laughs> แล้วมันขยับยังไงครับเนี่ยผมเล่นในคอมนะ เป็นไง เป็นไง มีโหลดการ์ตูนอยู่ แย่ละแย่ละ อย่าเพิ่งเพื่อน โอ้โหเกือบโดน <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยมันบ้ามากเลย คุณเรียนรู้การเคลื่อนไหวแบบนั้นได้จากไหนไหน นั่นคือสิ่งที่ขาย อะ นั่นคือสิ่งที่ขายใช่ไหม ฉันต้องตามหามันให้ได้สักชิ้นหนึ่งฉันอยากได้มันฉันต้องการมัน เธอก็ได้พูดว่า ลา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 และเขาก็แบบไม่อยากฆ่าฉัน หลังจากนั้นก็ตุ้ม หัวของเขาลอยไปทางหนึ่งและก้นของเขาก็ไปอีกทางหนึ่งสุดยอด ภาษานี่คือแบบอ่านงงๆนะฮะ ฉันจะเปลี่ยนมันเป็นเฮลิคอปเตอร์ มันอาจจะ ไม่ได้บินดีนักแต่มันใหญ่ขึ้น รอก่อนขอโทษด้วย มันไม่ได้มีไว้ขายหรือปรับแต่งเขาเป็นคู่หูของฉันคู่หูคนเดียวของฉัน ฉันจำไม่ได้ว่าทำไมแต่อย่างน้อยฉันก็จำได้ประมาณนั้น อีแย่จังโอเค ตามฉันมาพ่อหนุ่มคนเหล็ก ฉันรู้สึกว่าไม่มีรถพ่วงที่ ฉันรู้สึก ว่าไม่มีรถพ่วงที่ถูกทิ้งร้างที่มีกระสุนอยู่ที่นี่ ดังนั้นคุณต้องออกไปที่นี่ เดินไปแป๊บแป๊บก้นบิดไปเลย <laughs> ผมอาจจะงงๆกับภาษานิดนึงนะฮะ อ่ะแผนที่ รู้สึกว่ามันจะ auto นะ โหเกมนี้ก็ลองเล่นดูครับผม ผมก็เพิ่งเคยเล่นครั้งแรกเหมือนกันนะฮะ อาจจะดูแบบมึนๆหน่อย เอาล่ะ เราต้องไปที่นี่ใช่ไหม โอ้มีวิ่งด้วยนะ เราสามารถเรียกใช้ของได้ด้วยนะแสดงว่ามันมีการคราฟรถคราฟอะไรกันแน่เลย <laughs> ไม่งั้นมันคงจะไม่มีแบบนั้นมาให้หรอก มาดูกันครับว่าจะเป็นไง มาลุ้นกัน โหลดนานจังนะ โหลดไวๆขอร้อง <laughs> นี่คือที่พักน้อยของฉันเหรอ คุณชอบไหม ว้าว คุณดีกว่าที่ฉันคิดไว้เยอะเลย หยุดเรามีเพื่อนมา อะไรของมันวะ แล้วนี่ผมจะไปไหนวะเนี่ย อ๋อ โอ้โหถึงกับกระตุกเฮ้ย ผมกดลงรถเหรออือ อืออือ อืออือ โอ้ย อ๋อ ขึ้นไปขึ้นไป เราต้องใช้งาน เฮ้ย เมื่อกี้มันไอ้นี่ด้วยเพื่อนๆเดี๋ยวนะ เพื่อนๆอ๋อเนี่ย แล้วกดยิงไงวะ ผมไม่รู้นะ มันกดยิงยังไงผมก็ไม่แน่ใจ อ๋อมันยิงแต่มันไม่มีลูกกระสุนนะ พวกสัตว์ก็ยิงไม่ได้เนาะ อ๋อโอเคโอเค อ๋อผมรู้แล้วบังคับยังไง มันมีของมีอะไรให้วะของ เมื่อกี้ผมเห็นของฟรีอยู่นะ เรารับของได้ด้วยตอนนี้เยี่ยมเลย ไหนของฟรี มีน้ำเนี่ย มีน้ำมีอาหารนะตอนนี้ ปั๊บก็ให้ แต่ต้องดูโฆษณา เอาวะ ดูโฆษณาเสร็จปุ๊บ มาเลยครับผม เป็นการสุ่มนะ จะได้อะไรวะเนี่ย โอ้โหแผ่นโลหะเอามาทำเพื่อ ผมยังได้ฟรีอีกนะอีกรอบนึง เดี๋ยวรอดูที่จะเป็นไง แต่ว่าเราต้องดูโฆษณานะถ้าเราอยากจะสุ่มของอะ เอาเนื้อย่างมาทำเพื่อ ขออีกรอบแล้วกัน ถ้าเราอยากได้ของฟรีเราต้องแลกกับการที่เราต้องดูโฆษณานะครับผม ผมหวังว่าจะได้ของที่มันดีๆกว่านี้หน่อย เอามาอีกแล้วแท่งเหล็กโอ้โห มาอีกรอบนึงครับผมนี่คือรอบสุดท้ายนะที่ผมจะเปิดฟรีเนี่ย เอ๊ะเอ้า เหมือนเดิมไม่ได้อะไรเลย <laughs> ช่างมันแล้วกัน ตอนนี้ก็จะมีของฟรีพวกกระสุนโอ้โห แต่เราต้องดูโฆษณา ของแต่ละอย่างนี่คือแบบเราสามารถได้ฟรีได้นะครับเพื่อนๆแต่ว่าเราต้องดูโฆษณา เราสามารถซื้อได้นะผมของพวกนี้35 บาทหรือ น่าสนใจนะ โอ้โหของฟรี เอาของมาซื้อได้นะ ทรัพยากรก็ฟรี แต่ว่าเราต้องทำการแบบเติมเพื่อจะซื้อบ้างบางอย่าง ประมาณนี้เนาะ ยังมีของที่เราได้รับก็คือได้รับมาจากการสุ่มเมื่อกี้เนี่ย อันนี้ดีที่สุด น่าจะเป็นการสุ่ม โอเค เอาละ ผมจัดชุดนี้มานะผม <laughs> โอเค ผมก็ได้มานะของก็มาใช้นะผมแหม35 บาทไม่เป็นไรหรอก มีอะไรอีกอ๋อยังมีรับของอยู่นะ เราต้องมาดูที่กระเป๋าตัวเอง ตอนนี้เราสามารถใส่อะไรได้บ้าง ใส่ปืนได้ อ๋อเสื้อผ้านี่ก็คือแบบ ยังไงอะ หรือว่ามันใส่อยู่แล้วครับ ปึ๊บ แต่เสื้อผ้ามันเหมือนกันนะ มันเหมือนกัน ไม่มั่นใจว่ามัน จะบวกอะไรเพิ่มเปล่า แต่ดูแล้วมันเหมือนกันเป๊ะเลย ไม่มีอะไรแตกต่างเลย ก็คงจะไม่มีอะไรนะ ประมาณนี้ นะครับผม ไม่น่าจะมีอะไร เราต้องลงจากที่นี่นะผม เราก็เดินสำรวจ ใช่ไหมเพื่อค้นหาอะไรสักอย่างหนึ่ง นี่เหรอต้นไม้ ให้เราเดินไปตามทางอ๋อนี่ไง ค้นหาร่างแป๊บ โอ้มีปืนแต่เขาก็มีปืนนะ แต่ตอนนี้คือแบบของเราเต็มเนี่ย ไม่เป็นไร เราสามารถทิ้งไอ้นี่ได้ไหม อ่ะ <laughs> ให้เขาทั้งมันละกัน ไปดีกว่า แล้วเราต้องไปไหนต่อครับ มีของให้เก็บตรงนี้ มีผลิตของมีอะไรด้วยนะตอนนี้ แต่เราไม่มีของพอที่จะสามารถสร้างได้ อู้ได้เนื้อเอามาให้หมด โหแต่กระเป๋าเราเต็มว่ะ ผมคิดว่าผมต้องกินก่อนแล้วก็ เอามาแทนนี่ไป ผมคิดว่าเราต้องทำการแต่ว่า บิวอ๋อเนี่ยบ้านหลังนี้ มันเก็บไม่ได้นะเฮ้ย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  โอ้โหเก็บไปแล้วเก็บไปแล้ว เฮ้ยหลัง เหลือ8 นัดสุดท้าย เฮ้ยอันนี้เครื่องสร้างใช่ปะ อึ๊บ เราสามารถสร้างอะไรได้บ้างอ๋อเป็นเครื่องตัดไม้เนาะ อันนี้อะ เป็นหีบเหรอ โอ้นี่ไง แต่ว่าของอัปเกรดมันอย่างนี้ งั้นเราก็เก็บของได้ดิ เก็บของไปก่อนแล้วกัน รู้สึกว่าของพวกนี้มันมีวันพังด้วยนะปืน ฝากเก็บไว้ก่อนแล้วกันเนาะ <laughs> ดูท่าทีแล้วคือแบบ เรายังต้องเดินทางไกล นี่อะไรวะ อ๋อ เก็บไม้ เนี่ย ปลูกผัก แต่ว่าเราไม่มีผัก ต้องค้นหาของต่างๆอีก เราไม่รู้นะครับผมนะครับ ว่าต้องหาจากไหน ที่นี่มีอะไรวะ หาแป๊บ รถพวกนี้เราสามารถแต่งได้ แต่ว่าเราต้อง โอ้โห ต้องบิวอ่ะ ต้องหาของมาทำอีกเยอะเลยอ่ะ แล้วแผนที่จะ ให้เราไปที่ไหน ฝึกอบรมเหรอ เราออกจากฝึกอบรมแล้วกัน ยังมีของให้รับอีกมากมาย โอ้โห บอกเลยว่า พึบพับไปหมดครับตอนนี้ หลังจากที่เราฝึกอบรม แต่ว่าของก็เต็มอีกครั้ง เกมน่าสนใจนะ แต่ผมคิดว่าต้องเล่นอีกยาว ไป ปืนนี่มีวันพังด้วยนะ ผมบอกเลย เดี๋ยว ทุกอย่างมันต้องอัปเกรด แต่ว่าของไม่มี ต้องหาไม้หาตะปู เพื่อที่จะอัปเกรดเพิ่ม แต่ผมได้ของมา ผมก็ต้องเก็บไปก่อน ไอ้พวกนี้ผมอยากจะทิ้งเหลือเกินนะ ผมคิดว่าผมน่าจะทิ้งได้มั้งเนี่ย มันเป็นของที่แบบยังเกรดไม่ค่อยดีนะ ลบไปก่อนแล้วกัน โอ้โห เก็บไปได้บ้างวะเนี่ย เก็บท่อนไม้ไปก่อนแล้วกันนะ <laughs> โอ้ย มาเดี๋ยวเดินออกจากที่นี่ก่อนดีกว่า เดินไป ออกจากพื้นที่ เพื่อจะกลับไปข้างนอก โอเค part นี้ก็ผมขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันเนาะ ก็เดี๋ยว part หน้าเรามาดูครับว่าจะเป็นยังไง มีอะไรหลายๆอย่างให้เล่นเยอะเลยนะผม แล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะผม บ๊ายบาย